เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่จุดผ่อนปรนชายแดนไทยลาว บ้านเหมืองแพร่ ตำบลนาแห้ว อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย มีการจัดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์สานสัมพันธ์อาเซียน ริมแม่น้ำเหือง หุ่งเหือง ต้อนรับปีใหม่ ระหว่างอำเภอนาแห้วกับเมืองบ่อแตน แขวงชัยบุรี สปป.ลาว โดยมีนางชวีรัตน์ เกษตรสุนทร ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานพิธีเปิด มีนายพรชัยถมกระจ่าง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย และนายบุญแสนจันทผอง เจ้าเมืองบ่อแตนร่วมพิธีเปิดด้วย นางสาวภูมารินทร์คงเพียรธรรม ในอำเภอนาแห้วกล่าวว่า งานสืบสานประเพณีสงกรานต์สานสัมพันธ์อาเซียน ริมแม่น้ำเหือง หุ่งเหืองต้อนรับปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อำเภอนาแห้วร่วมกับเมืองบ่อแตน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ร่วมกันจัดขึ้น เพื่ออนุรักษ์และสืบทอดประเพณีอันดีงามให้คงอยู่สืบไป และเพื่อกระชับความสัมพันธ์อันดีในระดับท้องถิ่น ระหว่างอำเภอนาแห้วกับเมืองบ่อแตน สปป.ลาว สำหรับกิจกรรมในงานประกอบด้วย งานแห่สงกรานต์ไทยลาว พร้อมแห่ต้นดอกไม้ประเพณีท้องถิ่นของอำเภอนาแห้ว การรดน้ำขอพรผู้สูงอายุทั้งสองประเทศ การแสดงแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมอำเภอนาแห้วและเมืองบ่อแตน การประกวดนางสงกรานต์ไทยลาว การจัดแสดงและสาธิตอาหารพื้นบ้านของอำเภอนาแห้วและเมืองบ่อแตนสำหรับบรรยากาศในงานเป็นไปอย่างคึกคักและชื่นมื่น มีประชาชนทั้งสองประเทศเข้ามาเที่ยวชมงานและเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน โดยได้เดินข้ามสะพานมิตรภาพที่ทำมาจากไม้ไผ่ ซึ่งประชาชนทั้งสองฝั่งร่วมกันก่อสร้างเพื่อใช้ในงานนี้เป็นการเฉพาะ